นี่เขากำลังเล่นไฟอยู่เลยอ่ะ
โอ้ มีอะไรอีก
โอ้ยปลาโลมา
มีปลาโลมา
นี่ต้นสเปกตรัมนะครับนี่เราดูแบบเต็มๆแล้วนะครับเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะดูดิ เนี่ยแล้วก็มีพวก คล้ายๆน่าจะเป็นดาวเสาร์ดาวพฤหัสอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเนาะนี่วงแหวนที่เขาถ่ายรูปกันสวยๆนะ
Bm and porsche
นี่เรามาดู แสงสียามค่ำคืนของ Grand Centre Point Space Pattaya กันนะครับ
โอมาแล้ว
นี่เขากำลังเล่นไฟอยู่เลยอ่ะ
โอ้ เป็นไงล่ะ เป็นไงไปสู่อวกาศเลย
<laughs> โอ้
ขึ้นมาขึ้นมา อุ้ย
เฮ้ยมีตัวอะไรออกมา
จรวด ใช่ป่ะ อุ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้มาแล้ว
โอ้มีดาว โอ้
โอ้ยมีปลาด้วย ใช่ไหมปลาใช่ไหมมีปลาด้วย โอ้โหโอ้ยโอ้ยดูดิจะเป็นตัวอะไร ปลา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 อะไรตัวอะไรอีกโอ้
โอ้ยปลาโลมา
ปลาโลมา กระโดดลงน้ำเลย
ดูต่อไปจะเป็นอะไรครับ
ต่อไปจะเป็นอะไรรู้
นี่ดูแบบกว้างๆเลย
ใช่เหรอ ไม่โดนหรอกเราหลบเราหลบเราหลบ
อุ้ยปลาฉลาม อ้าวนี่เป็นโลมาแล้ว นึกว่าฉลาม
ฉลาม
อ๋อเหรออันนี้โลมานะ
อ๋อนี่มีตัวไหน
อ๋อหนังสือข้างบนนี่ Grand Centre Point นี่ Grand Centre Point
ไม่ใช่
เนี่ยแสงเลเซอร์เขายิงมาจากเครื่องนี้นะ เนี่ยเห็นแสงลำเซอร์ Grand Centre Point Space Pattaya นี่เรามาด้านหลังกันแล้วครับ เรามาดูไฟตรงต้นไม้นะนี่สเปกตรัมนี่เราอยู่ใกล้ไปหน่อยเดี๋ยวเราอยู่ห่างๆก่อน นี่ต้นสเปกตรัมนะครับนี่เราดูแบบเต็มๆแล้วนะครับ สวยมากเลยอ่ะนี่สีเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะ
ใช่
โอ้นี่ เฮ้ยอันนี้สีสวย
มีหลายสีนะ
สีเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ ต้นมันจะคล้ายๆของในเรื่องหนังอวตารนะครับ โอ้นี่แบบแดงๆม่วงๆแล้ว
เริ่มฟ้าแล้วเนี่ยเห็นป่ะมีสองสี
โอ้นี่อมฟ้าน้ำเงินมาแล้วครับ โอ้สวยงามสวยงาม นี่ตรงนี้จะเป็นโซนสวนน้ำนะเขาก็มีเปิดไฟนะครับเขาจะเปิดถึง4 ทุ่มเลย นี่วงแหวนวงแหวนวงแหวนเปิดไฟด้วย นี่ตรงโซนภูเขาเขาก็เปิดนะ นี่ไฟโรงแรมครับ เนี่ยตรงนี้สวยมาถ่ายรูปแบบสวยครับ นี่มาเดินขึ้นไปแล้ว โพสหน่อยโพสหน่อย โพสท่าหน่อยครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจไฟกันต่อครับนี่ ไฟภูเขา ไฟภูเขาลอยฟ้า นี่เป็นไฟโซนต้นไม้กินคนแล้วนะ ต้นไม้เงียบๆแต่จุดไฮไลท์ไฟสวยๆมันจะอยู่ตรงเนี่ย
ไอสนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟกับเนี่ยครับชายหาดเทียมอ่ะเรือรบโจรสลัดอันเนี้ยเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนี่ไฟตรง เรือรบโจรสลัดครับ อันนี้เขาไม่ได้เปิดคลื่นน้ำแล้วนะเพราะว่าสระน้ำเขาปิดแล้วครับ นี่เงียบๆเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยให้พี่เบม น้องเบลลี่น้องบอเช่มาเล่นพรุ่งนี้นะ วันนี้เรามาสำรวจกันก่อนไปเดี๋ยวเราไปดูไฟอีกโซนหนึ่งก็คือ ไอ้ตรงมิดสนามมินิกอล์ฟนะครับนี่ตรงสระเด็กตรงนี้เขามีเปิดไฟนี่ด้วยนะ คล้ายๆแบบไฟแห่งดวงดาวตรงนั้นน่ะ สวยดีอ่ะไปเดี๋ยวเราไปนู่นแล้วครับเราเห็นลูกดวงดาวต่างๆแล้วนู่นสนามกอล์ฟนี่ถึงแล้วโอ้โห สวยมากเนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงนี้สวยสุดแล้วถ้าดูไฟอ่ะ นี่มันเป็นพวกดวงดาวต่างๆเนี่ยมีลูกโลกด้วยลูกโลกเป็นน่าจะอันนี้นะ
ลูกโลกสวยที่สุดแล้ว มันจะมีเขียวฟ้า
ใช่
สวยสุดแล้ว
มีฟ้าเขียวขาว เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะดูดิ เนี่ยแล้วก็มีพวก คล้ายๆน่าจะเป็นดาวเสาร์ดาวพฤหัสอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยถ้าเรามาด้านข้างตรงนี้จะเห็นไฟด้านหน้าโรงแรมตรงนี้ด้วยนะ จะเป็นเส้นเลี้ยวขึ้นมาเลยครับ เนี่ยแต่เอาปาว่าพวกดวงดาวตรงนี้สวย ใครมาถ่ายรูปน่าจะสวย เนาะเนี่ยมองไปนู่น โอ้สวยงามมาก นี่ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น31นะครับ เราจะมาดูสระว่ายน้ำลอยฟ้ากันนะ ว้าวนี่เราเข้ามาแล้วครับ นี่ยังมี บอลลูกดาวอยู่นะ โอ้สวยงามมาก นี่วงแหวนนะครับ วงแหวน
อยากโดดน้ำลงไปว่าย
นี่สระน้ำด้านบนนะด้านบนด่านฟ้าอันนี้ชั้น31นะครับสระนี้เด็กเล่นไม่ได้นะครับว่ายได้แค่ผู้ใหญ่นะ
แล้วหนูอ่ะ
น่าจะไม่ให้มั้งเขาให้แต่เฉพาะผู้ใหญ่เลย
แล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู่นวงแหวนกันครับเราจะไปดูวิวทะเลกลางคืนด้วย
นี่เลย
มันสะท้อนกระจกไง นี่วงแหวนที่เขาถ่ายรูปกันสวยๆนะ โอ้โหไปเดี๋ยวเราไปดูวิวกันนี่ตรงนี้ก็มีลูกบอลดวงดาวด้วย นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงวงแหวนแล้วครับ เนี่ยห้องด้านบนจะเป็น ทานอาหารเช้านะ
โอ้ยฮ่า
มันจะมีชั้น6กับชั้น32อะครับทานอาหารเช้าอยู่ที่ว่าแต่ละห้องจะได้ทานอาหารที่ไหน แต่ว่าตรงเนี้ยขึ้นมาได้ทุกชั้นนะ ทุกห้องสามารถขึ้นมาได้ที่ชั้นนี้หมดเลยมาดูวิว สระน้ำกว้างนะแต่ให้เฉพาะผู้ใหญ่เล่นครับ เนี่ยจะมีสระสองข้างด้วยนะด้านโน้นก็มีนะครับ เนี่ยมันน่าจะเป็นสระสปาครับ จะเป็นสระเล็กๆนี่ตรงชั้นเดียวกันกับตรงสระว่ายน้ำอ่ะข้างบนอ่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องฟิตเนสนะ เนี่ยใครเล่นฟิตเนสก็สามารถเข้ามาเล่นที่นี่ได้ แล้วเขาใช้ของยี่ห้อแบบขั้นสูงเลยนะ ยี่ห้อเทคโนยิมเลยนะครับ
ออกกำลังกาย
เครื่องออกกำลังกายยี่ห้อนี้เป็นแบบแพงมาก แล้วใช้ทุกเครื่องเลยนะ สุดยอดเลยอ่ะคือเขาลงทุนมากเลยนะครับ โอเคไปนี่เดี๋ยวเราไป โอ้โห นี่อะไรเนี่ยอุกกาบาต โอ้โห โอเคไปเดี๋ยวเรากลับห้องพักไปพักผ่อนกันแล้วครับ